สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว SocialCam ของพันทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ cake แบบนุ่มนิ่มกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาทำกันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตีไข่ให้เป็นฟองด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนเป็นฟองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไป ก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ระหว่างขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องต้มน้ำร้อนไว้ในหม้อนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำชามที่เราตีไข่เนี่ยไปวางไว้บนหม้อน้ำร้อนนี้นะคะ แต่ว่าระดับน้ำร้อนเนี่ยเราจะต้องให้อยู่ที่ระดับประมาณ 70-80 องศานะคะ และเมื่อได้ระดับน้ำร้อนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะวางชามที่เราตีไข่ไก่เมื่อกี้นี้นะคะ ลงไปบนหม้อนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรับความเร็วให้เป็นความเร็วสูงสุดนะคะ ระหว่างที่เราตีไปแล้วประมาณ 2 นาทีให้เราลองเอานิ้วจุ่มลงดูนะคะว่า มันอุ่นหรือยังนะคะ ถ้าเกิดอุ่นแล้วก็ให้เรายกออกนะคะ แล้วก็เราก็จะตีต่อไปด้วยความเร็วสูง เราจะตีต่อไปไม่หยุดนะคะ และที่เพื่อนๆเห็นในช่องเล็กๆนะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำร้อนให้เป็นประโยชน์นะคะ เราจะนำถ้วยเนยกับนมสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยแช่ลงไปในหม้อน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เนยละลายนะคะ เมื่อเราตีส่วนผสมจนได้ลักษณะแบบเป็นที่เราเห็นว่ามันเป็นรอยตะกร้อการตีแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะใส่แป้ง cake ที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ ลงไปในตัวส่วนผสมที่เราตีเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ใช้ตะกร้อนะคะ คนเบาๆนะคะ ตะล่อมเขาเรียกว่าตะล่อมเบาๆนะคะ อย่าตะล่อมแรงนะคะ เพราะว่าฟองอากาศมันจะแตกนะคะ ทำให้ส่วนผสมเนี่ยฟีบลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นมสดกับเนยที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกละลายในหม้อแบบนั้นนะคะ ก็ละลายในไมโครเวฟก็ได้นะคะ เราก็ตะล่อมเบาๆนะคะ ทีนี้เราจะไม่ได้ใช้ตะกร้อนะคะ เราจะใช้ไม้พายตะล่อมเบาๆแบบนี้นะคะ เราจะตะล่อมให้เบาแล้วก็ไม่ตะล่อมนานนะคะ cake นี้นะคะก็คือถือว่าวัสดุที่ใช้ไม่มากนะคะ แต่ว่าวิธีการทำอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมถาดกันนะคะ ก็คือปกติทั่วไปเลยทำเหมือนปกติทั่วไปนะคะ เหมือนทุกครั้งที่ทำ cake นะคะที่แพทหมายถึงก็คือ แพทจะบอกว่าวันนี้แพททำ cake เนี่ยของที่แพททำเนี่ยคือแพทจะไม่ได้ทำ cake สูงแพทก็เลยใช้ถาดใหญ่นะคะแต่สำหรับสูตรนี้นะคะถ้าเกิดใครได้ต้องการ cake ที่แบบขนาดพอดีนะคะก็อาจจะใช้อยู่ที่ประมาณ6หรือว่า7นิ้วนะคะก็ไปลองทำกันดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะแต่ว่าตอนเทลงไปในถาดแล้วอย่าลืมเคาะด้วยนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศด้านบนออกนะคะทีนี้เราก็ไปอบในตู้นะคะก็อยู่ที่160องศานะคะก็อบประมาณ 20-25 นาทีไฟบนล่างนะคะบ้านไข่บ้านมันจะออกมาสวยแล้วก็นิ่มนะคะคือหมายถึงว่าจะออกมาสวยของมันคือหมายถึงว่าจะเหลืองสวยนะคะกำลังพอดีก็เตาอบบ้านใครบ้านมันนะคะก็ออกมาเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะจะบอกว่าเป็น cake ที่นุ่มมากนะคะนุ่มโดยที่เราไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ตัวผงฟูเลยนะคะนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะก็ยังไงแล้วไปลองทำดูง่ายๆที่บ้านนะคะยังไงฝากด้วยคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ